สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IT-Hero กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ IT-Hero ของเราจะมาสอนเคล็ดลับการทำ Dark Mode ค่ะ ซึ่ง Dark Mode นั้นช่วยปรับความสว่างของหน้าจอ ถนอมสายตาของเรา และยังคงช่วยประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ของเราด้วยค่ะ แต่ Dark Mode ที่เราจะมาสอนกันในวันนี้ เป็นการทำ Dark Mode บน Microsoft Office ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ หลายคนคงไม่รู้ว่าบน Microsoft Office นั้นสามารถทำ Dark Mode ได้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปลองทำพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยวิธีการทำนะคะจะมีด้วยกัน 2 วิธีค่ะ โดยวิธีแรกนะคะจะเป็นการเปลี่ยนแบบเฉพาะเจาะจงในโปรแกรมนั้นนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมาค่ะ จากนั้นไปที่ไฟล์ค่ะ เลือกแถบเมนู More ค่ะ จากนั้นเลือก Option ค่ะ ไปที่แถบเครื่องมือตรงนี้นะคะ drop down ลงมาค่ะ เลือก Black ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น Dark Mode ใน Microsoft Word นะคะ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าสีดำเข้มไปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ไปที่แถบเมนูเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้น drop down มาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Dark Gray ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ จะดูสบายตาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่2นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแบบโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่ง แต่ว่าเปลี่ยนครั้งเดียวนะคะ ทุกโปรแกรมพื้นฐานใน Microsoft ก็จะเปลี่ยนตามไปหมดทุกโปรแกรมค่ะ เราก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นไปที่ Account ค่ะ จากนั้นไปที่เมนูตรงนี้ค่ะ Office Theme ตรงนี้นะคะ drop down ลงมาค่ะ เลือก Black ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของ Microsoft Word ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วค่ะ เราจะมาลองเปิด Powerpoint ดูนะคะ นี่ค่ะ Powerpoint ของเราก็จะเป็นสีดำค่ะ ตามด้วย Excel นะคะ นี่ค่ะ Excel ของเราก็จะเป็นสีดำเช่นกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าทุกคนเปลี่ยนสี Black แล้วมันรู้สึกว่าเข้มไปนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมค่ะว่าเป็น Dark Gray ค่ะ อันนี้เปลี่ยนใน Word นะคะ แล้วก็ Powerpoint ก็จะเปลี่ยนตามค่ะ Excel ก็เปลี่ยนตาม จะเป็นการเปลี่ยนครั้งเดียวนะคะ ได้ทั้งหมดในโปรแกรมพื้นฐานของ Microsoft เลยค่ะ
เมื่อชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากทาง IT-Hero ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ